ต้นแบบฝึกการพูดเมืองไทย อาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สาม สอง สอง สี่ ถึง ห้า หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่
ลูกเล่นลูกหารวมปาฐกถาสนุกสนุกที่อยากถ่ายทอด มุมที่คนไม่มอง หาวิชาการสาระบันเทิงของคนทำงาน พูดได้พูดเป็นศาสตร์และศิลปะแห่งการพูดในที่ชุมนุมชน เก่งคนหนังสือพร้อม วี ซี ดี เพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพประจำวัน
โดยอาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไป
ครับช่วงนี้เราจะเป็นช่วงซึ่งเราจะพามารู้ต้นแบบนะฮะในการสร้างทุนมนุษย์นะครับซึ่งในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะมีต้นแบบเกี่ยวเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ของสังคมประเทศไทยเราโดยการนำพาภารกิจต่างๆเนี่ยจากการที่เราจะไปสัมภาษณ์นะฮะผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนะครับทั้งผู้ประกอบการทั้งผู้นำแรงงานนะฮะประธานสภาองค์การนายจ้างนะครับหรือหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับรวมทั้งองค์กรซึ่งเป็นองค์การที่ไม่แสวงหาประโยชน์นะครับอย่างเช่นมูลนิธิหรือกลุ่มเยาวชนนะครับตอนนี้เองเนี่ยผมได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับดรวิชัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นแบบของนักพัฒนาทุนมนุษย์ของสังคมไทยนะครับ มุมมองเหล่านี้เนี่ยเราพยายามจะผลักดันนะครับในการเสริมสร้างตั้งแต่รุ่นของเยาวชนเลยนะครับอาจจะมีการไปเข้าไปในภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยนะครับสมัยก่อนเรามีการประกวดนะครับอาจารย์ครับมีการประกวดเกี่ยวกับเรื่องของการโต้วาทีมัธยมศึกษานะครับกลุ่มชนเหล่านี้เนี่ยน่าจะมาเป็นการพัฒนาขององค์กรในอนาคตของประเทศไทยเราได้นะครับต้นแบบเหล่านี้เนี่ยเราวางคอนเซ็ปต์ไว้ค่อนข้างจะมากนะครับอยากจะให้อาจารย์ดรวิชัยขยายความนิดนึงว่าเรามีมุมมองในการพัฒนาทุนมนุษย์แล้วก็จะมีมุมมองในการพูดคุยกับผู้ประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากที่จะหาต้นแบบ
ครับ
เราก็มีต้นแบบที่ทางสถาบันทรัพยากรมนุษย์ ที่ธรรมศาสตร์ได้จัด
ครับ
แล้วก็ค้นพบ ในค้นพบนั้นน่ะเราโฟกัสไปที่นะครับเราเน้นไปที่ ความดีงามเป็นด้านหลักนะครับความดีงามความที่มีจิตสาธารณะความที่จะมีจิตอาสาเป็นด้านหลัก
ครับ ครับ
ทีนี้ว่าก็หลากหลายแต่ทีนี้ว่า ในแง่ของความคิดของเราเนี่ยถ้ามันสามารถจะไปได้ทุกกลุ่มนะครับจะทำให้ได้หลายๆมุมมองเข้าเข้ามาด้วย เพราะว่าใน ความเป็นจริงเนี่ยเราไปโฟกัสอยู่ที่ งานเอกชนและก็ราชการเป็นด้านหลัก
ครับ
แต่ยังมีทุนมนุษย์เนี่ยฮะที่จะต้องพัฒนามาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนนะสถานศึกษา
ครับ
โดยเฉพาะผู้ที่จะเข้าสู่อาชีพเนี่ย นะอาชีพการทำงานไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนะ ซึ่งได้เห็นได้จากข้าราชการเขาเปิดตัวเปิดรับสมัครเนี่ยมีผู้คนอยากเป็นราชการตั้งหกแสนคนนะครับ
ครับ
ทีนี้คนเหล่านั้นน่ะความพร้อมยังไม่มีเอารูปแบบยังไงจะให้เขาเห็นในภาคใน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 คนหนุ่มคนสาวนะครับแต่ว่าส่วน
ครับ
ผู้ที่เป็นประสบความสำเร็จนะฮะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงานความมั่งคั่งอะไรก็สุดแท้แต่แต่ผมคิดว่า เราใช้ภาษานั้นดีกว่าจังครับคุณภาพชีวิต
อืม
นะไม่ว่าจะคุณจะมั่งคั่งหรือไม่มั่งคั่งก็ตามนะคุณภาพชีวิตเป็นอย่างมีความสุขไหม
ครับ
ใช้โมเดลของของของการศึกษาที่ว่าว่าด้วยนะครับเก่งดีมีสุข
เก่งดีมีสุขครับ
ครับเก่งดีมีสุขครับ ก็ก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดีจังครับ
เพื่อมันมีองค์กรหลายองค์กรนะครับที่ประสบความสำเร็จโดยโดยผ่านกระบวนการของเอ่อเขาเรียกว่าสสสก็คือกระบวนการของสำนักส่งเสริมนะฮะแล้วก็จะมีการผลักดันให้เกิดกิจกรรมต่างๆนะฮะอาจจะมีกิจกรรมโครงการ Happy Workplace นะครับซึ่งสามารถสร้างสุขกับองค์กรได้เขาเรียกเป็นการสร้างส่วนแห่งการทำงานสูงสุดนะครับประเด็นนี้เราก็จะมีการไปสัมภาษณ์พูดคุยนักนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับยังไม่พอนะครับเอ่อเรามีมุมมองหลายด้านที่จะเป็นภาคีเครือข่ายเนี่ยทั้งมาจากกลุ่มของสภาองค์การนายจ้างซึ่งเป็นนายจ้างตัวจริงกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาจากกลุ่มของสภาองค์การลูกจ้างด้วยนะครับจะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับมีการระดมความคิดมีการทำระบบทวิภาคีหรือไตรภาคีในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้ผมผมเชื่อว่ามุมมองของทางอาจารย์ดรวิชัยเองเนี่ยคงจะมีความกระจายกับสังคมอย่าลืมนะครับว่าในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยใช้ระบบของการบริหารงานบางส่วนเป็นระบบไตรภาคี
ครับ
นะครับอาทิเช่นที่อาจารย์มีประสบการณ์เป็นอดีตผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงาน
ครับนั่นครับอาจารย์ครับ
นะครับ ครับผม
แต่ว่าราชการเองนี่อยากให้เอกชน นะฮะดูแลกันเองเขาเรียกว่าทวิภาคี
ครับ
เสร็จแล้วมันสอดคล้องกับนโยบายรัฐไม่ว่าจะเป็นกฎหมายส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานนี่ก็บังคับให้ทุกคนจะต้องพัฒนาคน
อืม
แล้วนะฮะในสังคมเนี่ยในสังคมที่เป็นผู้ที่ผ่านการทำงานแล้วจนกระทั่งประสบความสำเร็จเห็นคล้องอันเดียวกันว่าที่ใดก็ตามไม่พัฒนาบุคคล
ครับ
ความขีดความสามารถในการแข่งขันจะจะจะไม่พอแล้ว
อืมครับ
นะถือว่าจำเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะองค์กรเล็กก็ตามต้องต้องพัฒนาคน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะหน่วยงานภาครัฐในเวลานี้ในฐานะที่เป็นผู้ไปสอนหนังสือวิชาการบริหารบุคคลภาครัฐเนี่ย ก็พบว่าภาครัฐเนี่ยจะเน้นไปที่ competency หรือสมรรถนะในการทำงานเป็นด้านหลัก เวลามีการประเมินผลเนี่ยจะเอาสมรรถนะมาเป็นการประเมินด้วยแล้วก็เอาความสำเร็จของงานคือ achievement นั่นนะมามาเป็นหลักหลักในการให้คะแนนด้วยนะครับ
ครับ
ครับเอ่อ ต้นต้นแบบของราชการกับต้นแบบของเอกชนตอนนี้ใกล้เคียงกันมากเลยไม่ว่าจะผลประโยชน์ตอบแทนก็ดีการพัฒนาก็ดีนะหน่วยงานราชการก็ส่งเสริมให้การพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
อ่า ครับ คือคือประเด็นที่อาจารย์ดรวิชัยได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะฮะในส่วนของระบบราชการมันจะมีการตรวจประเมินค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมได้มีโอกาสร่วมกับทางศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะฮะได้มีโอกาส สัมผัสกับทางศาสตราจารย์นายแพทย์สมเกียรตินะครับซึ่งเป็นคณบดีแล้วก็ท่านผอ.นิยมนะฮะนายแพทย์นิยมเนี่ยนะครับท่านก็มารังสรรค์งานรวมทั้งผู้บริหารของศูนย์การแพทย์คณะแพทยศาสตร์ศูนย์สมเด็จพระเทพด้วยนะครับทำหนังสือ เค พี ไอ รายบุคคลสุดยอดการบริหารผลลัพธ์ขององค์กรนะครับซึ่งตัวนี้ขายดีมากอาจารย์ฮะซึ่งเป็นตัวชี้วัดของภาครัฐภาคเอกชนองค์การมหาชนนะครับ
เป็นเล่มนี้ใช่ไหมครับ
เล่มนี้ฮะที่ที่ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับเล่มนี้เองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเล่มนี้เนี่ยก็เป็นผลงานที่เป็นการร่วมกันนะฮะของผู้บริหารทั้งหมดเลยของคณะแพทยศาสตร์ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็ในส่วนของผมเองนั้นก็ในนามของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนั้นก็มีโอกาสได้ผลักดันนะครับเงินดังกล่าวในการจำหน่ายหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะจะบริจาคให้กับมูลนิธิของศูนย์สมเด็จพระเทพทั้งหมดนะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางท่านคณบดีนะฮะท่านผู้อำนวยการแล้วก็ทางท่านผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์นะครับรวมทั้งศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพด้วยนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในสิ่งเหล่านี้นะครับ เเห็นไหมครับว่าขนาดภาครัฐเองก็ยังพยายามมุ่งเน้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เค พี ไอ รายบุคคลนะครับภาคเอกชนก็เหมือนกันนะครับตอนนี้เองมีหลายองค์กรเนี่ยได้มีโอกาสเชิญท่านดรวิชัยไปเป็นที่ปรึกษา มีโอกาสเชิญสถาบันไวท์เฮอริเทจไปเป็นที่ปรึกษาในการบรรยายหลายๆด้านนะครับในสถาบันไวท์เฮอริเทจเองก็มีหลักสูตรหลายหลักสูตรที่เกี่ยวพันกับเรื่องข้อกฎหมายด้วยโดยเฉพาะหลักสูตรจปนะครับอยากให้อาจารย์ดรวิชัยขยายความนิดนึงครับเป็นยังไงบ้างครับ
เป็น เป็นเป็นการบังคับนะฮะจะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย นะฮะแล้วก็มีเงื่อนเงื่อนไขที่ต้องต้องดูแลความปลอดภัย
ครับ
ซึ่งรัฐบาลมีนโยบายที่จะลดความปลอดภัยอย่างคราวที่แล้วนะครับเรามีผู้เสียชีวิตจากการทำงานเนี่ยไปถึงตัวเลขประมาณห้าร้อยกว่าคนต่อปี
ครับ ครับ
ก็เป็นตัวราชการก็มีกฎหมายบังคับว่าคุณจะต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้ด้วยนะครับเข้มเข้มงวดแล้วก็โทษหนักด้วยครับ ฉะนั้นการการที่จะต้องให้ทุกส่วนนะ มามาดูแลคนนะซึ่งเป็นทุนยกตัวอย่างทุนมนุษย์ที่สร้างและสามารถจะทำงานเป็นทำงานได้ทำงานเป็นแล้วก็ทำงานประสบความสำเร็จอยู่ๆก็มาสูญเสียไป
ครับ
มันเป็นการไม่คุ้มทุนที่การลงทุนกับมนุษย์คนหนึ่งนะครับ
เห็นไหมครับว่าจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรทั้งนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยจะพยายามผสมผสานให้เกิดความปรองดองในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสูงสุดนะครับองค์กรภาครัฐก็จะไปเป็นองค์ประกอบที่จะมาเสริมสร้างในการผลักดันให้เกิดการเรียนรู้แลกเปลี่ยนนะครับอย่างที่ผมเรียนบอกเมื่อสักครู่นี้ที่นั่งคุยกับทางดรวิชัยอยู่เนี่ยนะครับเพื่อต้องการอยากให้ทั้งผู้ประกอบการนะฮะทั้งผู้ใช้แรงงานหรือผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรองค์ประกอบของการพัฒนาทุนมนุษย์ได้เห็นนะครับว่าณขณะนี้เองเนี่ยมีสถานีดีๆมีช่องรายการดีๆก็คือสถานีทุนมนุษย์ในการผลักดันให้เกิดกิจกรรมดีๆเหล่านี้นะครับสิ่งเหล่านี้คงจะมีความต่อเนื่องในระยะยาวต่อไปนะครับ ในการดำเนินการทุกๆส่วนเนี่ยนะครับสถานีทุนมนุษย์พยายามจะผลักดันให้เกิดกิจกรรมนะครับวันนี้เมื่อสักครู่ที่ก่อนต่อผมมาเนี่ยที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าก็จัดการสัมมนาหลักสูตรคล้ายๆตัวนี้เลยครับหลักสูตรสมรรถนะนะครับซึ่งมีวิทยากรน่าสนใจมากนะครับ คณะพัฒนาทุนมนุษย์ของนิด้าเองเนี่ยนะครับพยายามผลักดันในสิ่งเหล่านี้จะเป็นโมเดลใหม่ๆทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับทางนิด้าเองเนี่ยโดยเฉพาะคณบดีเนี่ยท่านก็ไปเป็นคณะกรรมการคณะที่ปรึกษาของสมาคมนักฝึกอบรมประเทศไทยนะครับตรงนี้แหละครับประเทศไทยเราจะมีการขยับขับเคลื่อนนะครับให้สอดคล้องกับแผนเศรษฐกิจของสังคมแห่งชาติแล้วยังไม่พอนะครับยังสอดคล้องกับเรื่องของ เอ อี ซี ที่จะเกิดขึ้นในอีกห้าปีข้างหน้า
ครับ
นะครับ
เป็นประชาคมอาเซียน
ใช่ใช่ครับครั้งที่แล้วผมผมลืมบอกอาจารย์วิชัยไปผมได้ได้เกริ่นนำผ่านรายการมาเป็นแขกของอาจารย์ธินวัฒน์เมื่อครั้งที่แล้ว
ครับครับ
เราคุยถึงการพัฒนาทุนมนุษย์ไว้ว่าอย่างน้อยหนึ่งเรื่องภาษา
ครับ
ต้องมีการพัฒนา
ครับ
สองคือเรื่องเทคโนโลยีหรือ ไอ ที ต้องมีการพัฒนาสำคัญต้องมีทุนวัฒนธรรมของสังคมไทยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตรงนี้อยากให้อาจารย์ดรวิชัยปิดตรงนี้ให้ผมหน่อยครับว่า
ครับ ภาษาภาษาเป็นตัวสื่อภาษาก็คือวัฒนธรรมอย่างหนึ่งครับอาจารย์ครับภาษามันเป็น
วัฒนธรรมเป็นยังไง
ตัวที่จะสื่อกันว่าใครต้องการอะไรนะครับแล้วสื่อต้องการจะให้อีกฝ่ายหนึ่งมันเป็นอะไร
ครับ
มันเลยก่อเกิดถ้ามีทักษะทางภาษาที่ดีๆ คนที่จะต้องพัฒนานี้จะต้องทันทันสมัยในแง่ของภาษา
ครับ
ซึ่งเป็นภาษาสากลเรารังเกียจไม่แล้วได้แล้วที่ภาษาสากล นะครับแล้วเราเราถือว่าเป็นศูนย์กลางเลยนะครับในเวลานี้สำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นด้านหลักครับ
ครับ
นะเราอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นด้านหลักด้วยนี้ ผลิตแทบไม่ทันแทบจะไม่ต้องหยุดนะในการทำ โอ ที แต่บุคลากรที่จะเข้ามาเนี่ยไม่มีมันขาดแคลนต้องเชื่อมต่อณเวลานี้กระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะวิทยาลัยเทคนิคจะต้องผลิตผู้คนให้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 เพียงพอต่องานดังกล่าวฉะนั้นจึงมีความจำเป็นครับที่ในอาเซียนเนี่ยเราประเทศจำนวนประชากรน้อยนะแต่ในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเป็นมีศักยภาพนำจากทุกด้านเลยครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะคนเราคนเรามีวัฒนธรรมที่ดีแล้วคนเราถ้าเพิ่มนิดหนึ่งนะฮะเมื่อมาพัฒนาจิตใจให้คนเป็นคนดีเป็นคนเข้มแข็งนะฮะก็จะ ก็จะยิ่งมีคุณภาพมากขึ้นครับ
ครับแสดงว่าในส่วนนี้เนี่ยเราคงมีความเห็นพ้องต้องกันนะครับช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวสักช่วงหนึ่งเราจะมาเจอทั้งสี่ท่านนะครับในการที่จะผลักดันในกิจกรรมดีในครั้งต่อไปนะครับ
อันพูดนั้นไม่ยากปานใดเพื่อนเอ่ย ใครที่มีลิ้นอาจ พูดได้ สำคัญแต่ในคำที่พูดนั่นเอง อาจจะทำให้ชอบและชัง พระราชนิพนธ์ดุสิตสมิท จำไว้ว่า ถ้าท่านลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าฝูงชนไม่ได้ อย่าปรารถนาเป็นผู้นำ พลตรีหลวงวิจิตรวาทการ
ฝึกศิลปะการพูดเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง เพื่อพัฒนาภาวะผู้นำ กับต้นแบบฝึกการพูดเมืองไทย อาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สาม สอง สอง สี่ ถึง ห้า หรือ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม เจ็ด สอง สี่ สี่
ลูกเล่นลูกหารวมปาฐกถาสนุกสนุกที่อยากถ่ายทอด มุมที่คนไม่มอง หาวิชาการสาระบันเทิงของคนทำงาน พูดได้พูดเป็นศาสตร์และศิลปะแห่งการพูดในที่ชุมนุมชน เก่งคนหนังสือพร้อม วี ซี ดี เพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพประจำวัน
โดยอาจารย์ธินวัฒน์มฤคพิทักษ์มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เอ็ด Book ทุกสาขาและศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วไป
ครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับคราวนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแต่มีเรื่องดีๆผมคิดว่าการที่ทำหน้าที่ดีที่สุดถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นเรื่องที่เป็นมงคลที่สุดอย่างกรณีของช่างไก่ ร้านกอเปรมศิลป์นะฮะ
ช่างรองเท้า
ช่างรองเท้าฉลองพระบาทเนี่ยนะฮะก็ทำรองเท้า
เท้าฉลองพระบาท
ถวายนะครับปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็จะทำถวายเป็นรองเท้าหนังแกะ คนตาบอดก็พยายามนะครับเดินเทิดพระเกียรติมานู่นจากจังหวัดเชียงรายก็จะถึงวันที่ห้าเรื่องราวเหล่านี้บอกกับเราว่าทุกๆคนสามารถทำงานหน้าที่ตัวเองถวายพระองค์ท่านได้กรมศิลปากรมีงานดีๆคือวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าจะมีละครนอกมีโขนให้ชมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้ามีสองรอบรอบเช้าและรอบบ่ายไม่คิดสตางค์เช่นเดียวกันครับ เรื่องของศิลปะเนี่ยอาจารย์มีศิลปะอะไรดีๆจะบอกกับเรา
อ๋อเรื่องเรื่องเดิมที่เคยท่านผู้ผู้ฟังเคยถามนะว่า
ศิลปะการพูด
จะมีอบรมศิลปะการพูดอีกไหมปีนี้มีฮะรุ่นสุดท้ายเลยครับรุ่น
ครับ มีจริงๆ
ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าธันวาคมศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันนะฮะ
ครับ ครับ
ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ที่ขึ้นบนจอเนี่ยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เก้า ศูนย์ แปด สาม เก้าและ ศูนย์ สอง สาม เก้า สาม สาม เก้า สาม สอง
ครับ
มีเวลาจำกัดรีบหน่อยนะครับอาจารย์สมปองครับ
ครับ
พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันมิ่งมงคลมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
มหามงคลของพวกเรา ครับ
ที่จริงก็คือแปดสิบสามขึ้นแปดสิบสี่พรรษานะฮะ
วันที่ห้าก็นับเป็นแปดสิบสี่ได้แล้วครับ
ครับ เราก็แหมเราเราได้ออกอากาศคืนนี้ถือเป็นเป็นโอกาสดีมาก
เป็นมงคลของรายการเราอย่างยิ่ง
ใน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมในข้าพเจ้าในนามของ นายไกรวัฒน์ศรีวุฒิวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารสถานีไทยโทรทัศน์ นายธินวัฒน์มฤคพิทักษ์นายสมรสวัยผู้จัดรายการข่าวเด็ดยามดึกพร้อมด้วยคณะพนักงานเจ้าหน้าที่ของสถานีโทรทัศน์ทุกคน ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรขอจงทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนานมีความเกษมสำราญทุกทิพาราตรี รอยพระบาทยาตรายังจารึกให้ข้าไทยสำนึกในศักดิ์ศรีกินอยู่พอเพียงเลี้ยงชีวี ร่มเย็นในพระบารมีพระภูมิพลขอเดชะ เรื่องพระยุคลบาทเห็นพระเสโทย้อยหยาดเพื่อราชหลุดพ้นลำเค็ญ หรือไทยใสงามเหมือนยามฟ้าเพ็ญเสมอสายชนแสนเย็น เย็นสิราเพราะพระบริบาล แดนดินถิ่นไหนคนไทยทุกยากข้ามเขินเนินแนววิบาก ตรากตรำไปถึงชาวบ้าน เหมือนองค์สัมมาสัมโพธิญาณปลดเคราะห์เปลืองทรมานราชสุขสรานพ้นมารพ้นภัย พระยอดกตัญญูรู้คุณชนกชนนี นิกรร้อนภัยใดมีพระราชดำริแก้ไข รักศิลปะ ห่วงวัฒนธรรมไทย เป็นทรัพยากรยิ่งใหญ่คลังภูมิปัญญาไทยคือพระภูมิ เจริญรอยเบื้องพระยุคลบาท จะยึดพระราโชวาท ประกาศจงรักภักดี และเรานี้จักรู้รักสามัคคีเทิดไทยนวจักรีขอสดุดีพระภูมิพล พระยอดกตัญญู รู้คุณชนกชนนี นิกรรอดภัยได้มีพระราชดำริแก้ไข รักศิลปะ ห่วงวัฒนธรรมไทยเป็นทรัพยากรยิ่งใหญ่คลังภูมิปัญญาไทยคือพระผู้มี เจริญรอยเบื้องพระยุคลบาท จะยึดพระราโชวาทประกาศจงรักภักดี และเรานี้จักรู้รักสามัคคีเทิดไทยนวจักรี ขอสดุดี พระภูมิพล
ขอเดชะพระบารมีของพระองค์ท่านคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องชาวไทยให้อยู่เย็นเป็นสุขภายใต้พระบรมโพธิสมภารนี้ จากด้วยความปรารถนาดีของรายการของเราครับข่าวเด็ดยามดึกครับท่านอาจารย์
ครับ พบกันวันเสาร์หน้า สวัสดีครับ